เกิดอะไรขึ้น ยูกิ เพ็ญผกา โดนถอดตัวบทนางเอกเผยสาเหตุถูกถอดจากบทฟ้าผ่า เรียกได้ว่าเป็นปีทองของจริงเมื่อสาวน้อยหมอลำลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ยูกิ เพ็ญผกา ซบค่ายไหทองคำ ไม่ทำให้ผิดหวังเคสภาพยนตร์ถ่ายงานโฆษณาและในด้านงานร้องเพลงเธอนั้นก็คิวยาวเป็นหางว่าว และล่าสุดทำเอาชาวเน็ตต่างเสียดายไปตามๆกัน เมื่อสาวน้อยหมอลำลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น อย่าง ยูกิ เพ็ญผกา โดนถอดตัวบทนางเอกพร้อมเผยสาเหตุจริง ถูกถอดจากบทฟ้าผ่า โดยเพจคนลูกทุ่งนั้นได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวว่า ทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัว ไม่ได้แสดงละครช่องวันกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังสถานีคนลูกทุ่ง FM 103 เปิดประเด็นเรื่องยูกิ เพ็ญผกาไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวจากบทนางเอกเรื่องนางฟ้ากรรมกรของช่องวัน 31 โดยในวัน fitting นักแสดงไร้เงายูกิมาร่วม fitting ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไม เธอถูกถอดจากบทนี้อะไรอย่างไร จากข่าววงในสืบมาว่าอาจเป็นที่การวางคิวไม่ลงตัว เพราะคิวร้องเพลงของยูกิมีงานทุกวัน ซึ่งคิวละครก็ขอคิวถ่ายทำมากเช่นกัน หากการเปิดกล้องต้องรอยูกิคนเดียว กระทบต่อคิวนักแสดงอื่นทั้งกองถ่ายแน่นอน หรืออาจมีเบื้องลึกที่มากกว่านั้นแน่ เพราะยูกิ ก็มีละครกับช่อง Workpoint 23 เช่นกัน รอทางค่ายไหทองคำออกมาชี้แจง